สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ บ่ายสองโมงเศษๆนะครับ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด มีข่าวด่วนมาเล่าฟังครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ผู้นำไทยกัมพูชา เจรจาหยุดยิงที่มาเลเซีย เพราะว่ามาเลเซียเป็นประธานอาเซียนนะครับ ก็เชิญ เชิญสองประเทศไปเจรจา ภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับ มาเป็นสักขีพยาน ก็ตกลงกันว่าหยุดยิง โดยเริ่มหยุดยิง หกทุ่ม ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นไป เที่ยงคืน ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ แต่ปรากฏว่า หลังเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด หลังเที่ยงคืนไทยก็หยุดยิง แต่ว่า ทางฝ่ายกัมพูชาก็มีการยิงรบกวนอยู่เรื่อย นะครับละเมิดกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทำให้ฝ่ายไทยต้องมีการโต้ตอบนะครับ แล้วก็เมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะครับ เดิม เจ็ดโมงเช้าจะมีการประชุมกันระหว่าง แม่ทัพภาคของไทยกับแม่ทัพภาคของ กัมพูชา แต่ก็มีการต้องเลื่อน เลื่อนการประชุมไปเป็น สิบโมงเช้านะครับ ก็จะคงจะมีทำข้อตกลงกันในในเรื่องการสงบศึกการหยุดยิงนี่แหละครับ ก็เลื่อนการประชุมเป็น สิบโมงเช้านะครับ ส่วนประชุม สิบโมงเช้าไปแล้วประชุมกันว่าอะไรเดี๋ยวจะนำรายละเอียดมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไป แต่วันนี้ดูสรุปสรุปเรื่องด่วนๆก่อนนะครับ ก็มีการเลื่อนไปแล้ว การเจรจาการเลื่อนเป็นสิบ ก็ตามข่าวก็ว่ามีการเจรจากันแล้วนะครับ ระหว่างแม่ทัพนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ กองทัพภาคที่สองก็ได้ออกแถลงการออกข่าวเกี่ยวกับการละเมิด ข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชานี่แหละนะครับ ก็ได้ออกแถลงข่าวแล้วก็ประนาม ประนามกัมพูชานะครับ อันนี้เมื่อช่วงเช้า ก็กองทัพภาคที่สองก็ได้ ลงข่าวแถลงข่าวไปแล้วนะครับ ต่อมาครับ กระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ รู้สึกจะ ยื่นเรื่องต่อ สหรัฐอเมริกาหรือจีนหรือเปล่านะที่เป็นสักขีพยานในการเจรจาเมื่อวานนี้นะครับ โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยออกมาเปิดเผยนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการ แทนนายกรัฐมนตรีเนี่ยแถลงความคืบหน้าการดำเนินการของรัฐบาลต่อสถานการณ์ชายแดน ไทย กัมพูชาใน ในวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด โดยมีใจความว่ารัฐบาลได้ประท้วงไปยังประธานอาเซียนก็คือ ประธานอาเซียนก็คือนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับเป็นประธานอาเซียนขณะนี้ และประท้วงไปยังสหรัฐอเมริกา และประท้วงไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งสหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐประชาชนจีน และก็ประธานอาเซียน คือนายกมาเลเซียเนี่ยก็เป็นสักขีพยานในการเจรจาสงบศึกหยุดยิงเมื่อวานนี้นะครับ เพื่อให้ผู้ที่เป็นสักขีพยาน ได้ทราบว่าการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนี้ เป็นเป็นเหตุจากการไม่ซื่อตรงไม่จริงใจของกัมพูชาอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ล่าสุดก็นายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมา เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวในประเด็นนี้นะครับอันนี้ก็คือข่าวด่วนวันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับก็มารอดูกันต่อไปว่า ทางด้าน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะสงบลงหรือเปล่าเพราะว่า สิบโมงเช้าวันนี้ แม่ทัพภาค ของไทยนะครับกับแม่ทัพภาคของกัมพูชาก็ได้ประชุมกันไปแล้วนะครับ รอดูต่อไปครับว่าคืนนี้ การหยุดยิงจะมีการหยุดหรือเปล่า หรือว่าผู้ประชุมก็ประชุมกันไปแต่พวกอยู่สนามก็ยิงกันเอาลองดูจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ค่ำคืนวันนี้จากค่ำคืนวันนี้ไปจนถึงสว่างพรุ่งนี้คงจะรู้เรื่องนะครับว่าเมื่อพูดกันแล้วหยุดจริงหรือเปล่าหรือจะมีการยิงกันอีกคืนนี้ต้องติดตามข่าวครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ